เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ กรมการขนส่งทางบก พร้อมดำเนินการมาตรการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย รองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมของรถ พนักงานขับรถ ให้ปฏิบัติตามมาตรการอำนวยความสะดวกปลอดภัย และมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
กิจกรรมนะครับตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย โดยเป็นการให้บริการประชาชนนะครับในการตรวจสอบสภาพของรถนะครับ เช่นนะครับการตรวจ น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกระบบนะครับแล้วก็ระบบไฟต่างๆนะครับแล้วมีการเปลี่ยน อุปกรณ์บางส่วนบางชนิดนะครับยี่สิบรายการฟรีโดยดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมที่สองเป็นการจัดประชุมนะครับ ผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางนะครับเพื่อให้เตรียมความพร้อมในการจัดหารถนะครับเสริมให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะครับ
นอกจากการเตรียมความพร้อมด้านมาตรการต่างๆที่เข้มงวดแล้ว ขนส่งจังหวัดพิษณุโลกยังห่วงใยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตั้งเป้าลดอุบัติเหตุทางถนนให้น้อยลงกว่าทุกปี ซึ่งอุบัติเหตุทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน จึงได้ตั้งจุดบริการอาชีวะอาสา ให้บริการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้เดินทาง ที่พักผ่อน น้ำดื่ม การบริการข้อมูลต่างๆ ตลอดจนการให้บริการตรวจสภาพรถ และเปลี่ยนอะไหล่โดยไม่คิดค่าแรงอีกด้วย
คือในช่วงเทศกาลนะครับประชาชนเดินทางถ้าเกิดมีอาการอ่อนเพลียนะครับหรือไม่ทราบเส้นทางอยากจะสอบถามเส้นทางเนี่ยในในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกเองนะครับก็มีจุด Rest Area นะครับมีสองจุดด้วยกันนะครับจุดแรกตั้งอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่สองนะครับจุดที่สองคือบริเวณสถานีบริการน้ำมันปตท.วังพิกุลนะครับตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเข้าไปได้เลยครับเรามีให้บริการนะครับมีกาแฟมีน้ำดื่มนะครับ บางจุดมีนวด คลายเส้นให้ด้วยนะครับ
สำหรับพี่น้องประชาชนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ โดยการตรวจสภาพร่างกายให้พร้อมก่อนขับรถ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก่อนเดินทาง เมื่อมีอาการเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทาง ควรหยุดพักผ่อนในจุดที่ปลอดภัยอย่างน้อยทุก สองถึงสาม ชั่วโมง และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วอย่าลืมนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน และที่สำคัญอย่าลืมเช็คไทม์ไลน์ในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัย และมีความสุขในช่วงของเทศกาลปีใหม่ปีนี้ ด้วยความห่วงใยจากทีมงาน เอ็น บี ที พิษณุโลกค่ะ